สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะคลิปนี้เราจะมาหาลิมิตของลำดับอนันต์ต่อนะคะ แต่ว่าคลิปนี้จะยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะอ่าคลิปนี้เราจะมาพูดในกรณีที่ลำดับ เอ เอ็น มีพจน์ทั่วไปอยู่ในรูปของเศษส่วนของพหุนามค่ะอ่านักเรียนเรียนมาแล้วเนาะเรียนทราบว่าเศษส่วนของพหุนามมันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงนะคะอ่าอันนี้เราจะมาสรุปให้เลยว่าถ้าเป็นอยู่ในรูปของเศษส่วนพหุนามนะคะคุณครูจะให้พวกเราหายังไงเราจะทำยังไงนะคะถ้าดีกรีของพหุนามที่เป็นตัวส่วนมากกว่าหรือเท่ากับดีกรีของพหุนามที่เป็นตัวเศษนะคะนี้เราพูดในกรณีที่มากกว่าหรือเท่ากับนะคะแล้วการหาลิมิตของลำดับ เอ เอ็น จะต้องจัดรูปพจน์ทั่วไปของลำดับ เอ เอ็น โดยการดึง n ยกกำลังดีกรีของพหุนามที่เป็นตัวส่วนนะคะออกจากพหุนามที่เป็นตัวเศษและพหุนามที่เป็นตัวส่วนทำยังไงอ่ะอ่านแล้วเข้าใจไหมคะฟังแล้วเข้าใจไหมคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของลำดับ เอ เอ็น ที่อยู่ในรูปของเศษส่วนของพหุนามนะคะเดี๋ยวคุณครูพาพวกเรามาดูนะคะอ่าอย่างเช่นนะคะ เอ เอ็น เท่ากับ สอง เอ็น กำลังสามบวก ห้า เอ็น กำลังสองลบ สิบ เอ็น ส่วนด้วย n ยกกำลังสี่นะคะลบ เก้า เอ็น กำลังสามบวก ห้า แบบนี้นะคะเราจะเห็นว่าทั้งเศษและส่วนอยู่ในรูปของอะไรคะพหุนามใช่ไหมเป็นพหุนามนะคะเศษก็เป็นพหุนามส่วนก็เป็นพหุนามนะคะอ่าทีนี้ที่บอกว่าถ้าดีกรีของพหุนามที่มีตัวส่วนมากกว่าหรือเท่ากับนะคะเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยดีกรีของพหุนามของเราของตัวส่วนมันมากกว่าของตัวเศษใช่ไหมดีกรีของอะไรคะดีกรีของพหุนามที่เป็นตัวเศษก็คือสามนะคะดีกรีของพหุนามที่เป็นตัวส่วนก็คือสี่นะคะเพราะฉะนั้นสี่มากกว่าสามนะของตัวส่วนมากกว่านะเราก็ดึง n ยกกำลังดีกรีของพหุนามที่เป็นตัวส่วนออกมาค่ะอ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะดึง n ยกกำลังสี่ออกมาค่ะนักเรียนทั้งของตัวเศษและของตัวส่วนนะคะเราก็ดึง n ยกกำลังสี่ออกมาจัดรูปใหม่ใช่ไหมเราทำของเศษก่อนนะ สอง เอ็น ยกกำลังสามดึง n ยกกำลังสี่ออกไปก็จะเหลือสองส่วน n นะจ๊ะอ่าบวกด้วยอะไรคะ ห้า เอ็น ยกกำลังสองดึง n ยกกำลังสี่ออกไปก็จะเหลือห้าส่วน n ยกกำลังสองจ้านะคะส่วน สิบ เอ็น ดึง n ยกกำลังสี่ออกไปก็จะเหลือส่วนอ่าก็จะเหลือสิบส่วนด้วย n ยกกำลังเท่าไหร่คะกำลังเท่าไหร่กำลังสามใช่ไหมคะแล้วก็มา ทำของตัวส่วนนะคะดึง n ยกกำลังสี่ออกไป n ยกกำลังสี่ดึง n ยกกำลังสี่ออกไปเหลือเท่าไหร่คะเหลือหรือไม่เหลือเหลือนะคะนักเรียนเหลือหนึ่งนะคะอ่าแล้วก็ลบด้วยอะไรคะ เก้า n ยกกำลังสามดึง n ยกกำลังสี่ออกไปก็เหลือเก้าส่วน n นะคะบวกอะไรคะห้าดึง n ยกกำลังสี่ออกไปก็เหลือห้าส่วน n ยกกำลังสี่แบบนี้ค่ะนะคะเราจะดึงออกไปแบบนี้นะคะแล้วทีนี้เราจะเห็นว่า n ยกกำลังสี่คูณอยู่กับวงเล็บใช่ไหมคะคูณอยู่กับตัวที่อยู่ในวงเล็บทั้งของตัวเศษและของตัวส่วนเลยนะคะ n ยกกำลังสี่ก็ตัดทอนกันได้นะคะก็จะเหลืออยู่หกก้อนเล็กๆนะคะก็จะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี้นะคะแล้วเราก็ค่อยไปหาลิมิตไปพิจารณาอีกทีนึงว่าสามารถหาลิมิตได้ไหมนะคะนี่ก็คือวิธีการจัดรูปนะถ้าลำดับนะคะถ้าลำดับ an ของเราอยู่ในรูปของเศษส่วนของพหุนามก็จะทำแบบนี้นะคะโอเคเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะอ่าตัวอย่างจงหาลิมิตของลำดับเมื่อ an เท่ากับ สาม n ยกกำลังสองลบหนึ่งส่วนด้วยห้าลบสิบ n ยกกำลังสองนะคะนักเรียนคะเราจะมุ่งไปที่ตัวส่วนค่ะนะคะตัวส่วนของเราห้าลบสิบ n ยกกำลังสองนะคะพหุนามดีกรีสองนะจ๊ะนะเป็นพหุนามดีกรีสองเพราะฉะนั้นเราก็จะดึง n ยกกำลังสองออกมาทั้งของตัวเศษและตัวส่วนนะคะโอเคไปดึงกันเลยค่ะแต่ว่าฝั่งซ้ายนี่เขียนโจทย์ก่อนนะคะลิมิตของ สาม n ยกกำลังสองลบหนึ่งนะคะส่วนด้วยอะไรจ๊ะส่วนด้วยห้าลบสิบ n ยกกำลังสองเมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะดึงเลยค่ะทีนี้ดึงเลยค่ะดึง n ยกกำลังอะไรคะดึง n ยกกำลังสองค่ะดึง n ยกกำลังสองออกไปก้อนแรก สาม n กำลังสองดึง n ยกกำลังสองออกไปเหลือสามจ้ะนะคะส่วนก้อนข้างหลังลบหนึ่งค่ะดึง n ยกกำลังสองออกไปก็จะเหลือลบหนึ่งส่วน n ยกกำลังสองนะจ๊ะนะจ๊ะอ่าแล้วก็ส่วนด้วยอะไรคะดึง n กำลังสองออกมาเช่นเดียวกันค่ะห้าของเรานะคะก็จะเหลืออะไรคะก้อนนี้ดึง n ยกกำลังสองออกไปก็จะเหลือห้าส่วน n ยกกำลังสองค่ะนะคะแล้วก็ลบด้วยอะไรคะ สิบ n กำลังสองดึง n ยกกำลังสองออกไปก็เหลือสิบค่ะอ่าอย่าลืมใส่ n นะคะ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดด้วยนะนะคะโอเคทีนี้เรามาดูว่า n ยกกำลังสองคูณอยู่กับใช่ไหม n ยกกำลังสองคูณอยู่กับถ้าคูณนะคะเราก็ตัดทอนได้นะคะทั้งของเศษและส่วนตัดทอนปึ๊บปึ๊บนะคะเราก็จะเหลืออยู่สี่ก้อนเล็กๆนะคะเหลือสามเหลือหนึ่งส่วนอ่าเหลือลบหนึ่งส่วน n กำลังสองเหลือห้าส่วน n ยกกำลังสองแล้วก็เหลือลบสิบค่ะอ่าเหลืออยู่สี่ก้อนเล็กๆพิจารณาซิสี่ก้อนเล็กๆเนี่ยเมื่อเทคลิมิตเข้าไปแล้วหาค่าได้ไหม หาค่าได้ไหมคะ หาค่าได้ใช่ไหมคะ มีทฤษฎีรองรับนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ทฤษฎีบทที่สามข้อที่หกนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในรูปเศษส่วน และพิจารณาแล้วว่าส่วนไม่เป็นศูนย์แน่นอนใช่ไหมอ่านะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ลิมิตของ สามลบหนึ่งส่วน n ยกกำลังสองนะคะ เมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ นี่คือของตัวเศษนะ แล้วก็ส่วนด้วยลิมิตของอะไรคะ ห้าส่วน n กำลังสองลบสิบค่ะ เมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุด โอเคนะคะ อยู่ในรูปเศษส่วนเรียบร้อยนะ take ลิมิตเข้าไปได้โดยการใช้ทฤษฎีบทสามข้อที่สี่นะคะ ใช้ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดูแล้วทุกก้อนหาค่าได้หมดเลยนะคะ เราก็ take ลิมิตเข้าไปเลยค่ะนะคะ เราก็จะได้ลิมิตของสามเมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุด ลบกับลิมิตของหนึ่งส่วน n กำลังสองเมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ส่วนด้วยอะไรคะ ลิมิตของห้าส่วน n ยกกำลังสองเมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุด ลบกับลิมิตของสิบนะคะ เมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุด อ่า ทีนี้มีอยู่ทั้งหมดสี่ก้อน พิจารณาซิแต่ละก้อนใช้ทฤษฎีบทไหนนะ เราจะเห็นว่าก้อน ก้อนไหนคะ ก้อนนี้นะคะ กับก้อนนี้ ใช้ทฤษฎีบทที่สามข้อที่หนึ่งค่ะ ลิมิตของค่าคงตัวก็จะได้ค่าคงตัวตัวนั้น ลิมิตของสามก็จะได้อะไรคะ ลิมิตของสามก็จะได้สามใช่ไหมคะ ลิมิตของสามก็จะได้สาม ลิมิตของสิบก็จะได้สิบนะคะ ลิมิตของแต่ว่ามีเครื่องหมายอะไรอยู่ข้างหน้า มีเครื่องหมายลบก็จะเป็นลบสิบ ส่วนของก้อนนี้ล่ะคะ ของก้อนนี้นะคะ ที่วงสีแดงๆเนี่ยนะคะ ใช้ทฤษฎีบทที่เท่าไหร่คะ ติ๊กตอก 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 นะ ทฤษฎีบทที่หนึ่งใช่ไหมคะ อ่า เราก็จะเห็นว่าก้อนสีแดงๆที่คุณครูวงด้วยปากกาสีแดงเนี่ยจะเป็นศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นจะมีค่าเฉพาะที่วงด้วยสีเขียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบข้อนี้เป็นเท่าไหร่คะ ลบสามส่วนสิบ เห็นไหมคะ อ่า ลบสามส่วนสิบนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือลบสามส่วนสิบ เพราะฉะนั้นลิมิตของ สาม เอ็น กำลังสองลบหนึ่งส่วนด้วยห้าลบสิบ n กำลังสอง เมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดจะมีค่าเท่ากับลบสามส่วนสิบค่ะ โอเคนะคะ ข้อนี้โอเค อ่า ทีนี้เรามาดูต่ออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะสำหรับคลิปนี้นะ อ่า ตัวอย่างนี้จงหาลิมิตของลำดับเมื่อ an เท่ากับ สอง เอ็น กำลังสองบวก ห้า เอ็น ลบเก้า ส่วนด้วย n ยกกำลังสามลบ เจ็ด เอ็น บวกห้า มุ่งไปที่ไหนคะ ไปที่ตัวส่วนใช่ไหมคะอ่าตัวส่วนของเรา n กำลังสามลบ เจ็ด n บวกห้านะคะเป็นยังไงคะ เป็นพหุนามที่มีดีกรีเป็นเท่าไหร่เป็นสามใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราดึง n ยกกำลังอะไรออกมาดึง n ยกกำลังสามออกมาทั้งของตัวเศษและของตัวส่วนนะคะ โอเคเรามีเป้าหมายแล้วค่ะ เรามีเป้าหมายแล้วนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมลูกนะคะเราก็จะได้ลิมิตของ สอง เอ็น ยกกำลังสองบวก ห้า เอ็น ลบเก้าส่วนด้วย n ยกกำลังสามลบ เจ็ด เอ็น บวกห้านะคะเมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดก็จะเท่ากับดึงอะไรคะดึงอะไรคะ ดึง n ยกกำลังอะไรออกมาดึง n ยกกำลังสามออกมาทั้งของตัวเศษและของตัวส่วนเราดึงของเศษก่อนนะคะ สอง เอ็น กำลังสองดึง n กำลังสามออกไปก้อนนี้เหลือ สองส่วน n ค่ะ ก้อนที่สองบวก ห้า เอ็น ค่ะดึง n ยกกำลังสามออกไปเหลือห้าส่วน n กำลังสองนะคะแล้วก็ลบอะไรคะเก้าดึง n ยกกำลังสามออกไปก้อนนี้ก็จะเหลือเก้าส่วน n ยกกำลังสามค่ะ มาดูของตัวส่วนต่อนะคะดึง n กำลังสามออกมาค่ะก้อนแรกเหลืออะไรจ้าดึง n กำลังสามออกไปแล้วเหลือหรือไม่เหลือบางคนอาจจะคิดว่าไม่เหลือนะคะ เหลือนะจ๊ะนักเรียนเหลืออะไรคะเหลือเลขหนึ่งนะจ๊ะโอเคนะทีนี้ลบ เจ็ด เอ็น ล่ะคะจะเหลือเท่าไหร่เหลือลบเจ็ดส่วน n ยกกำลังสองนะก้อนบวกห้าเหลือเท่าไหร่คะบวกห้าส่วน n ยกกำลังสามนะจ๊ะนะจ๊ะ โอเค เหมือนเดิมค่ะพอมาถึงตรงนี้อะไรตัดทอนกันได้ตัดเลยจ้า นะคะตัด n กำลังสามออกไปปึ๊บปึ๊บตัดเสร็จพิจารณาเหมือนเดิมค่ะสองส่วน n ห้าส่วน n กำลังสอง เก้าส่วน n กำลังสาม หนึ่ง เจ็ดส่วน n กำลังสอง ห้าส่วน n กำลังสามหาค่าได้ทุกก้อนหรือไม่ ใช้ทฤษฎีบทที่สามข้อที่หกได้หรือเปล่านะคะใช้ได้ถูกต้องไหมคะใช้ได้นะคะโอเคเพราะฉะนั้นเราก็ไปตามเดิมเลยค่ะก็จะได้ลิมิตของสองส่วน n บวกห้าส่วน n กำลังสองลบเก้าส่วน n ยกกำลังสามนะคะเมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนี่คือของตัวเศษของตัวส่วนก็เหมือนกันค่ะลิมิตของอะไรคะหนึ่งลบเจ็ดส่วน n กำลังสองนะคะบวกอะไรคะ บวกห้าส่วน n ยกกำลังสามนะคะเมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่ สิ้นสุดนะคะ โอเค ทีนี้เราก็มาพิจารณาอีกสักครั้งสิว่าแต่ละก้อนที่บวกกันอยู่บวกลบกันอยู่น่ะเราใช้ทฤษฎีบทที่สามข้อที่สามกับข้อที่สี่เลยได้หรือเปล่าได้แน่นอนใช่ไหมคะเพราะทุกก้อนหาค่าได้เทคลิมิตเลยจ้า นะคะลิมิตของสองส่วน n เมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะคะบวก ลิมิตของห้าส่วน n ยกกำลังสองเมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดลบกับ ลิมิตของเก้าส่วน n กำลังสามเมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุด ส่วนด้วยอะไรคะ ลิมิตของหนึ่งเมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดลบกับ ลิมิตของเจ็ดส่วน n ยกกำลังสองเมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุด บวกกับ ลิมิตของห้าส่วน n กำลังสามเมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดทุกก้อนหาค่าได้มีทฤษฎีบทรองรับหมดเลยนะคะอ่านะคะเดี๋ยวคุณครูจะขีด วงให้ดูนะคะอันนี้สีแดงๆที่ขีดอยู่ตรงนี้นะคะสีแดงๆนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าก้อนนี้ใช้ทฤษฎีบทที่ไหนคะ บทที่หนึ่งใช่ไหมนะคะทฤษฎีบทที่หนึ่งนะคะลืมหรือยังเขาบอกว่ายังไงอ่าน่าจะยังไม่ลืมนะคะก้อนนี้ทั้งห้าก้อนที่ครูขีดถูกด้วยปากกาสีแดงได้เป็นศูนย์หมดเลยเพราะฉะนั้นเศษเป็นศูนย์นะคะเราจะเห็นว่าเศษเป็นศูนย์แต่ตัวที่คุณครูวงด้วยปากกาสีเขียวตรงนี้เป็นลิมิตของหนึ่งใช่ไหมคะใช้ทฤษฎีบทสามข้อที่หนึ่งลิมิตของค่าคงตัวก็จะได้ค่าคงตัวตัวนั้นลิมิตของหนึ่งก็จะได้หนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรคะ เศษเป็นศูนย์จ้ะส่วนเป็นหนึ่ง ศูนย์ส่วนหนึ่งได้อะไรจ้ะได้ศูนย์ค่ะคำตอบข้อนี้คือศูนย์นะคะอ่าเพราะฉะนั้น ลิมิตของ สอง เอ็น กำลังสองบวก ห้า เอ็น ลบเก้า ส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนด้วย n ยกกำลังสามลบ เจ็ด เอ็น บวกห้านะคะเมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สุดเท่ากับศูนย์ค่ะ อ่า ทีนี้ วันนี้ที่เราทำมาสองข้อนะคะเราจะเห็นว่าข้อแรกคำตอบเป็นยังไงคะลูกมีข้อสังเกตไหมเห็นมีอะไรไหมเรียนสังเกตเห็นไหม ข้อแรกคำตอบได้ลบสามส่วนสิบ นะคะพิจารณายังไงนะคะเราจะสังเกตเห็นอะไรจากข้อนี้นักเรียนจะเห็นว่าดีกรีสูงสุดของเศษแล้วก็ดีกรีสูงสุดของส่วนเป็นยังไงคะ ดีกรีของเศษก็คือตัวนี้นะคะดีกรีของส่วนก็คือตัวนี้นะคะที่มันมากนะเราพิจารณาตัวที่มันมากนะคะตัวไม่มากไม่มองค่ะนะคะมองเฉพาะตัวที่มันมากนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นของเศษก็จะเป็น สาม เอ็น กำลังสองใช่ไหมคะตัวที่มันดีกรีสูงสุดนะ ของตัวส่วนก็ลบ สิบ เอ็น กำลังสองแล้วดีกรีสูงสุดของเศษและส่วนเขาเท่ากันค่ะนักเรียนเวลาตอบนะคะถ้าเราอยากจะเอาไปเช็คนะถ้าทำข้อสอบที่เป็นปรนัยนะคะเราเช็คได้เลยเราตอบได้เลยเราจะเอาสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้า นะคะ ของทั้งสองก้อนที่คุณครูวงกลมไว้นี่แหละมาตอบเลยเห็นไหมคะคำตอบข้อนี้ก็เลยเป็นลบสามส่วนสิบนั่นเองนะคะอ่าทีนี้เรามาดูต่อข้อที่สองเมื่อกี้ที่เราทำนะคะคำตอบได้เท่าไหร่นะลูกได้ศูนย์ใช่ไหมคำตอบของเราได้ศูนย์นะคะนักเรียนเห็นไหมคะว่าโจทย์ เอ เอ็น เท่ากับอะไรคะ สอง เอ็น กำลังสองบวก ห้า เอ็น ลบเก้าส่วนด้วย n กำลังสามลบ เจ็ด เอ็น บวกห้าไปวงตัวที่มันมีดีกรีสูงสุดของทั้งเศษและส่วนค่ะ วงเลยค่ะ วงเลยค่ะอ่าของตัวเศษก็คือก้อนนี้ค่ะ วงไว้ ของตัวส่วนก็คือก้อนนี้ค่ะอ่าเรียนจะเห็นว่าดีกรีสูงสุดของตัวเศษมันน้อยกว่าดีกรีสูงสุดของตัวส่วน ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้คำตอบจะได้ศูนย์ค่ะอ่าถ้าไม่เชื่อเรียนลองไปทำต่อนะ ลองไปทำแบบฝึกหัดต่อที่มันมีลักษณะเป็นเหมือนสองข้อที่ครูพาทำวันนี้นะ ลองไปคิดดูนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อครูนะ โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในคลิปหน้านะคะ ว่าจะมีโจทย์เป็นลักษณะแบบไหนนะคะ จะสนุกขึ้นเรื่อยๆแน่นอนนะคะ แต่ว่า advance ขึ้นนะคะ จะยากขึ้นเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย